ค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่รักทุกคน วันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 10 นะคะ พบกับคุณครู วันนี้คุณครูจะทบทวนนักเรียนนะคะมันให้นักเรียนฟังแล้วก็ จดบันทึกแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ฟังนะคะบทร้อยกรอง กับยานี 11 <coughs> นะคะ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ มวลผู้ชูปรีชา สวิทยาไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดี ผิดชอบมีพิจารยน ผู้นั้นจากพรันดล พิพัฒน์ผล จากพรรณนา ควรเราผู้เยาว์วัย จงใฝ่ใจ การศึกษา อบรมบ่มวิทยา ปรุงปรีชาให้เชี่ยวชาญ ขั้นนี้จากชี้ว่า มีปัญญาไม่สมทาน ต้องหัด ดัดสันดาน กอบวิจารณ์ใช้ปัญญา นะคะ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะคะ เป็นบทอาขยานนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .5 ทีนี้วันนี้คุณครูจะ ให้นักเรียนตอบคำถามว่า ผู้รู้นะคะใครปฏิบัติตนตรงกับบทอาขยานบทนี้นะคะให้นักเรียนตอบแล้วเดี๋ยวครูค่อยเฉลย อ้วน ช่วยสอนการบ้านให้เพื่อน นุชขยันอ่านหนังสือต่างๆโอปรับปรุงนิสัยของตนเอง นิ้งทำบุญตักบาตรอยู่เสมอ บทอาขยานนี้มีสาระสำคัญ แล้วก็ ข้อต่อไป บทอาขยานนี้มีสาระสำคัญอย่างไร ควรยกย่องเชิดชูผู้มีความรู้ คนฉลาดย่อมสามารถคิดตัดสินเรื่องต่างๆได้ดี การแสวงหาความรู้ทำให้เราเป็นคนมีความรับผิดชอบ การแสวงหาความรู้ นะคะทำให้เรามีความรู้และ เจริญก้าวหน้า นะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราอ่านแล้วนะคะลูกอ่านแล้ว บทอาขยานบทนี้นะคะ สอนเกี่ยวกับอะไร สอนเกี่ยวกับ ให้เราเนี่ย ขยันหมั่นเพียรในการเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ การแสวงหาความรู้นะคะ กล่าวสรุปในบทเป็นบทสำคัญว่าการแสวงหาความรู้ทำให้เรามีความรู้และเจริญก้าวหน้า นะคะ การยกย่องเชิดชูผู้มีความรู้นะคะ อันนั้นก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะคะ คนฉลาดย่อมสามารถคิดตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ดี อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ไม่เสมอไปนะคะ บางคนคนที่ฉลาดแต่ตัดสินใจ ในเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็มี การแสวงหาความรู้ทำให้คนเราเป็นคนมีความรับผิดชอบ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่เนื้อหาที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น บทนี้ก็เป็นการแสวงหาความรู้ทำให้เรามีความรู้และเจริญก้าวหน้านะคะวันนี้คุณครูก็ ทบทวนให้กับนักเรียนเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ทบทวนหัดอ่านด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว ทำแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะ พรุ่งนี้ป.5 นักเรียนที่มีรายชื่อ นะคะ คุณครูประจำชั้นส่งไปแล้วติดต่อไปแล้วให้ทำงานมาส่ง หรือถ้านักเรียนคนไหนที่ทำงานเสร็จแล้ว ก็ เอาไปส่งได้นะคะ คุณครูจะได้ตรวจนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ